พุทธมายังครับผมต่อเลยนะครับกราบผ่านเลยนะครับ นาง
สวัสดีครับมื้อนี้ก็คืออบต.เพิ่นมาแจกของครับ
การดามณีนะครับนรสารนะครับ เชิญนะครับ
ป๋าแยวบ้านทุ่งก็มาอยู่น้ำนี่เลยครับ
นางการดามณีนรสารนะครับ
ก็ มาเบิ่งเพิ่นกำลังสิแจกกันอยู่ครับพี่น้อง อ่ะไปแจกไปเบิ่งกันอยู่
มาเลยนะครับเอาต่อเลยนะครับ
พุ่นแล้ว
นางสุนีจะเครื่องผลนะครับ
ครับ นี่ก็ของเพิ่น ครับ พี่น้อง <coughs> นี่เพิ่นมาแจก
เกินผลได้ยินไหมครับ
ครับ พวกที่น้ำท่วมครับ
การดามณี การดามณี
นี่ของเพิ่นครับพี่น้อง
ครับผมการดาเอา
มาแจกกันครับ มีของหลายทั้งอบต.เพิ่นมาแจกครับ
ครับนอสองรุ่นสุประเสริฐ
ครับ
นางการดามณีนรสารนะครับเรียนเชิญนะครับ
ครับ ประสบภัยน้ำท่วม พี่น้อง มาเบิ่ง
ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับครับ
นั่น
ครับเจ้าหวีวันสุประเสริฐเลยนะครับครับเรียนเชิญนะครับครับ
ชุดหนึ่งเห็นเลยทีนี้
เพิ่นเขามาครับ
ครับนี่ก็เพิ่นมาแจกแล้วเพิ่นฮับครับ
มอบอาหาร
นี่ก็
เริ่มโมโหแล้ว
นายกด้วยครับ
เริ่มโมโหแล้ว
นายกอบต.บ้านชุมแสงครับ
ก็เข้ามาสิ
ครับต่อไปนะครับ
เข้ามามอบสิ
คุณภูมิ
อยู่ข้างหน้าแหละ
ฤดีเจริญสิรินะครับเรียนเชิญนะครับ
ครับโอเคครับเนาะขอบคุณครับ
ครับเพิ่นแจกแล้วครับ ตกภัยน้ำท่วม
จัดของเข้ามาเลยครับ ตาม
นี่บ้าน
ชุดมาเลยนะครับเอาออก แล้วก็ชื่อเข้ามานะครับ
หมู่ผมเลยครับ
ครับภูมิรีเจริญสิริแล้วก็ต่อเลยนะครับนาลีบุญมากนะครับเข้ามาเลยนะครับ
หมู่บ้านผมเลยครับ พี่น้อง มันก็แจกกันอยู่ครับ เพื่อนอื่นซื้อกันอยู่ครับ
เนี่ยมันต้องถูกต้องให้มาอยู่แล้วนะถึงแล้ว ครับมอบเลยครับจับเลย อันนี้ คนเดียวกันไหมผมไม่รู้นะ
ครับ
โอเคเนาะ ไป
นาลีบุญมากนะครับ
ครับ
ต่อไป
เนาะ โอเคเนาะ ใช่ชุดนี้ไม่ต้องจัดนะคนที่รับก็ไปรับต่ออยู่ข้างหลัง
ครับ ครับการดามณีรับไปเลยนะครับผมจะได้ให้ท่านผู้ใหญ่ท่านบิ๊กนะครับ
ครับ ผมก็แจกแล้ว แจกของครับแจกของ พวก
โอเคเนาะ
บ้านน้ำท่วมครับ
ไปรับของข้างหลังนะ ของมันจะอยู่มือข้างหน้านะครับ มันจะมีน้ำมีไข่มีข้าวสารแล้วก็
สุรีสะเกิงผลมาหรือยังครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับครับ อย่าซ่าแม่พี่น้องเกิดน้ำมันมากคือ
ลองนะ
ซึ่งมีมันหนีประท่านที่เขาสิมันลิงซ่าเมื่อไหร่ครับเรียนเชิญนะครับไปนะครับครับไปรับนะครับ นะครับเข้าไปรับเลยนะครับครับครับ
คนใดกันตามอาจารย์มา ตามซื้อคนนะ โอเคไหม หนึ่ง สอง โอเคยัง
ครับคุณแม่พันธุ์เปิดของอยู่ตอนนี้แต่ครับ ท่านที่ไม่มีรายชื่อคงจะเป็น พรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเตรียมการมาทันจริงๆนะครับครับ
เออ ครับนี่ก็เพิ่นคนเฒ่าเนาะคนเฒ่าเพิ่นมา
ครับต่อไปนะครับคุณสมปองบุญยงนะครับเรียนเชิญนะครับ
รับของบริจาค สวัสดีแล้ว
เรียนเชิญนะครับสมปองบุญยงนะครับ
พี่น้อง โอ้ขอให้แม่อายุ ยืนเด้ออายุมันคงเด้อ
เอาลูกหลานคุณแม่หลองของเฮามาซอยคุณแม่เนี่ยนะครับเนาะมาซอยเพื่อนเนี่ย
ครับ อืม
ครับมาซอยเพื่อน รับแทนนะครับ
อ้าวนี่รับแทนสมปองครับพี่น้อง
คุณสมใจวงเกียรติกรนะครับวงเกียรติกรนะครับเรียนเชิญนะครับ
บ่ได้มาก็มีคนรับแทนอยู่มีแต่พี่น้องแหละรับแทนบ่เป็นหยัง ครับ
วงชัยยานะครับสุดท้ายนะครับแล้วที่ท่านที่ไม่มีรายชื่อวันนี้นะครับครับของไม่พอเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ท่านนายก ด้วยความเป็นห่วงใยนะครับจัดของไม่ทันจริงๆครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับครับท่านจะ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับครับขอบคุณนะครับท่านที่ไม่มีรายชื่อครับก็อย่าเพิ่งเสียใจเพิ่งน้อยใจนะครับทุกท่านต้องได้รับนะครับเอาเรียนเชิญท่านผู้นำของหมู่บ้านสกุลของเรานะครับสักหน่อยนะครับ
ครับ รถเอาหญ้าไปให้งัวเด้อนี่น้ำท่วม <laughs> เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง ครับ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 สวัสดีครับ นี่ ผ้าชูชีพครับ เพิ่นเอามาให้พี่น้องระมัดระวัง ลงทางเฮือก็ให้ใส่เสื้อตรงนี้แหละครับ ยิ้มให้เพิ่นแน่ <laughs> ครับ นี่ครับ นี่ก็มีครับ เฮือหางยาวอยู่ มาซอยเหลือ บ้านสกุดของ หมู่เฮานี่แหละ บ้านผมครับ ป๋าแยวบ้านทุ่ง กดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับ
ป๋า มื้ออื่นหมู่เก้าเขาแจกอยู่ไส
ครับนี่เพิ่นก็สิไป บ้านอื่นครับ เพิ่นสิยกเฮือนี่ไปทางเบิ่งทางอื่นซอย พี่น้องครับ ยกเฮือขึ้นรถครับพี่น้อง
ขึ้นโคก